เพราะเขาแจ้งแล้วว่ารวมกลุ่มได้ไม่เกินห้าคน
ฝั่งนู้นเท่าไหร่ฝั่งนู้นห้า
เนี่ยดูกิดูกลุ่มนี้เลยเนี่ย อยู่กับพวกนั้น
<coughs>
บุลลี่
ฝั่งนู้นอีกสองจริงๆเราแอบตรงไหนก็ได้นะเดี๋ยวไปอยู่ตรงนั้นก่อน
ไม่ต้องแอบ
ไปอยู่ ไปอยู่แท้งกันก่อนไหมให้มันตีกันก่อน
เออไปแทงนู่นดีกว่าคอนเทนเนอร์
เออ ดูดิว่ามันจะต่อยกันไหม โกโปนะ
ปาโกโปปาต้องปาต้องปิดเสียงดีซี
แค่อัดไว้ไงไม่เห็นไม่เห็นอะไร
อ่ะ
ไม่ได้อัดลงใช่ไหม เราไม่ได้
ไม่ก็ตอนเอาไปส่งให้นายกอะ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ stream
เรา เรา เอ็ม จี นะ
ก็ เอ็ม ซี ไปดิทำไมอ่ะเราก็อัดแต่เราไม่ได้ลงโกโปอะไร
ไม่เสียงเหรอ
อ๋อ
เอาแต่ภาพเหรอ
ไม่ไม่ไม่ลงเสียงไปเลย
ไม่ก็นั่นแหละเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราโดน เอ็ม จี ด้วยไง
อันสองตรงนี้มีหกคน
หก
ทำไมรู้สึกว่าไอ้ชุดขาวคุ้นๆจังวะ ไอ้แว่นอะไอ้แว่นที่ผมขาวอะ มันคือคนใส่สูทขาวที่มาเล่น airdrop เนี่ย แองเบอร์ลินคนเดียว
นี่มีไม้เริ่มมาแล้ว มีไม้กี่คนวะ
เห็นไหมที่สองคนสามคน รู้ว่ามันจะต่อยกันเองป่ะ
ไม้สอง เดี๋ยวผมกดสูตรน่าจะกดสูตรได้คนหนึ่ง รอดู
อืม
ถ้ามันวิ่งเข้ามาโง่ผมก็กดสูตรได้อะ
สองหนึ่ง
อ่าผม ไม่รีบอะผมไม่รีบหรอก
อืม
ให้เหลือวีเดียวก็ไม่รีบ
แต่พวกเราก็หกคนเห็นปะ
เออ ว่ามันต่อยกัน
ดูมันต่อยปะมันก็ไม่ต่อยอ่ะเห็นปะ บอกเลยว่าไอ้พวกถอดเสื้อนี่ก็คือแก๊งบูลลี่แหละ
ไม่หรอกไม่โดนเนี่ย
ก็ดูดิขนาดเห็นปะเห็นปะมันไอเอเห็นปะเห็นเสื้อกั๊กปะ เสื้อกั๊กไม่ตีเห็นปะเสื้อกั๊กใส่บูลลี่แต่ประชาชนไม่ใส่ เออ
อ้อมหลังนะ มาอ้อมหลังมาแล้ว
เนี่ยมันไม่ตีกันเลยเว้ย
อ้อมหลังมาแล้วฟังดิ
ตอนหลังมันไม่ได้ขึ้นคอนเทนเนอร์ไม่เป็นไร เนี่ย มันแก๊งบูลลี่เนี่ยดูก็รู้
ยงทุนเลย
ลงมาลงมาลงมา <coughs> สกัดไว้เฉยแล้วสกัดไว้เฉยสกัดไว้เฉย
ฟัง เจาะมันเจาะ
ไม่ไม่ไม่เถอะผีส้มเห็นอยู่
ข้างหลัง
เหี้ยเฮ้ยกูตีโดนอีก เก็บแม่งก่อน
หวยเอ้ยกดอะไรไม่ติด
โอ้โหเลือดเดี๋ยวสี่สิบกว่าไม่คุ้มแล้วมั้งเนี่ย มันไม่ตีกันเลยเว้ย
คือตัวไอหัวส้มมันจะตายเนาะ
อืม
โดนเป็นสี่ดอกเลยมั้งโดนผมอะ ไม่ไม่กี้เฉยเลยรอบแรก เฮ้ย ตาย
อือหือโดนเต็มเต็มไม่ล้มวะ มึงจะมึงเลิกตีมึงเลิกนั้นได้แล้ว ออกออกออกใครออกใครออกใครออก
น่าจะอีกทีเดียวอะหัวส้มอะ เอ้า
อือหือ โอ้เฮียเหนื่อยว่ะ เฮ้ยเฮียแม่ง
ขอเยอะขอเยอะจริงเราสามคนนี้ อุ้ยโอ้โหโดนอีกทีเดียวตายเลยนั่งรถ
เออ
นาน เฮ้ยไข่ดาวไข่ดาวเขา
เอาว่ะ
เอา เออ เอาไม่ตายนี่ ไข่ดาว
ถ้าไข่มีไม้คนหนึ่งนะจะช่วยได้อยู่สามไม่ว่าไหว ไอ้ชมพูจะตายแล้วชมพูโดนตีไหลออกมาก สองหนึ่งว่ะ ไอ้ไอ้ส้มอ่ะไม่น่าไอ้เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครใครใคร ใครสวย โอ้ลูกกู ใครทำมันกู
เก่งไม่ไหวแล้ว
อ่าลูกกู
โอ้ย กัดฟันนะเมื่อกี้ ไม่ไหวเลย
เอ๊ะสุดยอด
ไม่เอ้ย เก่งจัด
เอ็ม วี พี ว่ะ
โห ป้ามือสั่น <chuckles> ป้ามือสั่น
เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี วะ
ผมตีหัวส้มโคตรเยอะ
เอ็มวีพี ว่ะ
เออ
พี่ตีไปอีกสามทีป่ะหัวส้ม
เออ มัน damage เท่าไหร่วะอยากรู้จังเลยว่ะ
ผมตีไป ผมตีไปห้าทีอ่ะหัวส้มอ่ะ อยากรู้ว่ามัน damage เท่าไหร่เนี่ย พี่ลองตีผมมาที
เออเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง สุดยอดเดือด
มือสั่นเลย
อ้าวทำไมเลือดเหลือสามเจ็ดวะ เลือดพี่เหลืออะไร
แต่ละสิบ
เลือดพี่เท่าไหร่พี่สมอน
ร้อยแล้วมันฮิวให้เหลือร้อยเต็มแล้วอะ
ผมไม่เต็ม
อ่ะลองตีพี่ดิ สิบเอ็ด
โอ้โห พี่ลองหวดผมมาทีนึงอ่ะ สามเจ็ดสิบเอ็ดเหมือนกัน
อืม
ก็ต้องเน้นหัวแล้ว
เอ้าแล้วทำไมไข่กระเพกวะ
เลือดหนูได้แค่หนูมีอยู่สิบอะเลือดหนูอะไม่หิวอะ
อืม
เพราะว่าหนูไม่ตายไง
ยอดเอาไปเลยตังสองหมื่น แค่นี้ก็
ไม่เอ้ย
เท่ละ แค่นี้ก็เท่ละ
โคตรโคตรเท่อะหนูบอกเลย
โคตรเท่โคตร โคตรเท่โคตรตึง
ปอบัตรบัตรเอฟสามนี่คือโคตรเท่อะ
อืม
เขาเรียกว่ามี step ในการวิ่งหนี เราเข้าเราต้องเข้าถูกจังหวะแค่นั้นแหละ
กูเห็น กูเห็นไอ้โน กูจะเข้าไปช่วย เข้าไปตัดตั้งหลายรอบกูเสียเวลาที่วิ่งเข้าไปตัดไอ้พวกมันให้เนี่ย
ผมตีหัวมันนะเว้ยมันดังเค้กเลยอะตอนที่ผม
เออ
รอบแรกมันไม่ล้มเว้ยรอบแรกอะผม
ป้า
สวัสดีครับพี่สาว
ยังงงอยู่เลย
สาวครับพี่มี
ครับ
อันนี้ครอบครัวแก๊งเหรอพี่ครอบครัวเหรอ
แฟนไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่มี
ครอบครัวครับ
เอ้ยพี่สาวไม่มีแฟนเหรอ
เท่มาก
เชียร์เทจัด
ไม่ครับ
เฮ้ยพี่ไอซิก้าสูบไงอะพี่อยากสูบบ้างอะ
สวัสดีครับลุง
มันเป็น
หนูมันมันต้องครับ
แฟชั่นครับ มันเป็นแฟชั่นที่กลาดกลางครับ
ไงอันนั้นเหรอ
ต้องไป
สองหมื่นหนูงบสองหมื่นเอามาเอามาหนูสองหมื่นให้เลย หนูปลาได้กระชาโปรโมทนะ
โอ้ การกล้วยน้องกลับเหอะไอ้เหี้ยตังเราไม่มีว่ะ
อะไรต้องเป็นเงินเป็นทองชีวิต
เออเพื่อน
มีการคุย
การกล้วยชอบชื่ออ่ะ
ชื่อน่ารักไอ้ฝ่ายเลย
สีดีกว่า